สบายดีแม่ครัวมน
สบายดีจ้า
เฮ็ดหยังกินครับ
วันนี้ก็จะแกงไก่ ใส่ฟัก
อ๋อแกงไก่ใส่ฟักพี่น้อง
ใส่ใยฟักนะคะ ใส่ใยฟักใยฟัก
ฟักลูกไงเลยคนนึกว่าบักส้มโอท่องดีเนาะ เอาให้พี่น้องเพิ่นแลหั่นก่อน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ให้ยังกับโคกกระดอกกระเดียดแล้วมันต่ำแห้งเลย มันก็ยังฟาดให้โคกตึมตึมเลย
ตำข้าวเบือแกงไก่ก็ต้องใส่ข้าวเบือมันแซ่บ
โอเค อย่างใกล้ใส่ฝัก บ้า
ต้องเฮ็ดให้ละเอียดก่อนมันเป็นก้อนเวลาลงหม้อ
เดือดไก่นี่พี่น้อง ลงหม้อได้บัดเนี่ย
แกงบ้านนอกเฮา ใส่ข้าวเบือเด้อ
ปลาร้า แกงไก่ใส่บักฟัก ปลาเดียกก่อน โอ้ งามเนาะ บักฟักมา เครื่องแกงพี่น้องครับ ใส่ไปตู้นี่ขาดบ่ได้ เปลือกมันก็หนาดีเนาะ ยำมันสุกมากกินแซ่บเลยล่ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บคือกันเนี่ยบักแตงอันนี้
ไก่เขาต้มกระหุงแล้ว โอ้ต้องกินอยู่8 บาท แกงไก่ใส่ฟัก ของอร่อย ใส่ผักอีตูผักหอมบัวเลยพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยแต่แซ่บครับ
กิน แกงไก่เป็นตู
แกงเอาแล้วไปให้แดงหน่อย
โอ้
<laughs> ดาวบนศูนย์
มันบอกกินดอกบักแดงหน่อย
ดาวบนศูนย์นะบอเป็นบอแบบโอเคพี่น้อง
มันกินแต่ไก่ทอด เห็ดอัวตัวพี่น้อง แกงไก่ใส่ฟักค่ะ
เดี๋ยวแซลมอนสีห่อนเดี๋ยวพี่น้องนะไปกินกัน เอาพี่น้อง
มาพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการ มาเด้อมาเด้อแกงไก่ใส่ฟัก ใส่ใยฟักนะคะ
โอ้ยหนาวแต่ว่าซื้อยังก็เย็นไปหมด
กับปิดที่หน้าต่างเปิดให้ยังล่ะ
ตอนแม่น่ะเด้ เดี๋ยวนั่งกินมันอ่ำ เอาให้เปิดไว้ บ่มีหูออกนะ กินเขาแล้วมันปิด
ว้าวบ่ได้กินโดนเมนูนี่แซ่บ
ลงไปตารางแล้ว
เป็นไง
เย็นวูบเลย ยังเปิดตู้เย็นเนี่ย
ทั้งลมทั้งหนาว
อันนี้ว่าอากาศก็ไม่หนาวกว่าเราก็เย็นมันล่ม เบิ่ง น้ำตาขึ้นหัก
เออ
พี่น้องน้ำตากินหัก มีความสุขนะเขาเราเขามีความสุขเขาเล่นแบบนั้นต่อ เล่นของเล่นกัน
เขาย่างอยู่กินเด้อ ให้มันนอนใจแบบประมาณจาก2 ทุ่มครึ่ง เขานอนจะเว้นบ่ไหว
ให้เขาพักผ่อนเนาะ
จะนอนตื่นขึ้นมาตี 1นี่ก็โอ้โจยมือน่ะ บ่มีหยังขอแต่นม มื้อนี้กินนมสองกล่องจะเข้าไหม
กินเขาเลย กินเขา
ขนมก็บ่กินเต็มตะกร้าเลย พอดีละคอยเมื่อบ้านก็ซื้อเมื่อให้น้องบอลนะน้องเมฆ งานของเด็กหน่อยทางเรา
เขาเห็นเขากินกันแล้วเขา
ค่าข้อกัน ว่าตัวแสบบ่
ใช่ไหม
ตอนแรกคนสิแจ้งทำไมส่ง คอยหาทำไมส่งบ่มีคนเลยเอาฟัก
แล้วมีของฝากของแตงโมใช่ไหม
เจ้าก็ เจ้าเอาไปกินกับเมียใหม่เจ้า
ทางคุณรู้ที่อยากใส่เลยหมดเนี่ย กูลองแตงโมหึง มันยังเลี้ยงเขาเลยเขาเลี้ยง เคยเห็นบอกว่ากูเอาแตงโมคนยังตัว
หมักแตงโมน้อยกินได้อยู่ เอามาต้มกินกับป่นกับแจ่ว
คอยว่าคือตลกแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอย่างนี้ดีนะ
เมื่อมีคนเขาก็กินไปถั่วไปนั่นแหละ
คนเขาตำแตงโมกินกันเยอะแยะ
ถ้าข้าไม่เห็น YouTube นี่แหละคอยเห็นนะเบิ่งช่อง YouTube ก็ไม่ยังดอก อันใดกินได้ก็กิน
แม่นยังผมเห็นมากผมว่าคักตั้งบักกะเนื้อบักปากบาน บักปากบานช่องหนึ่งนะ
เอาได้
มันกินทุเรียนกับลาบงัวคนแรกในเมืองไทย วิวมันหมื่นหน่อย
คือไปหักนะฮะ
ก่อนเป็น FC มันเลย มันเป็นคนอุดมการณ์เดียวกันทั้งหมด
ค่ะเข้าใจ
เอาปากบาน
สมพื้นนะ
ทางกระดาษรถประกาศ คนแรกของโลก อาจจะมีภาคสองเด็กมีเงินกัน มันจะกินไฟเก็บก่อน ทุเรียนพันตับเคยยินบอก วันเลยพี่น้องบ้านตอง มีเงินซื้อทุเรียนกัน
เรียนยามนี้บ่มี มันมีมันก็บ่แซ่บ บ่แม่นหนามัน
แต่เขาบ่เดือดร้อนคนให้คอนเทนต์สนุกสนาน แล้วเขากินก๋วยเตี๋ยวกับกระบองเพชรก็ยังมี
เชื่อกับหมา
เยอะแยะ
กินได้อยู่ค่ะ
เขาเบิ้งเขาเขาบอกว่าเขา ว่าคอนเทนต์เขา เขาเป็นคนบางอย่างคน เขาก็บ่พิมพ์ไปเขาอีก เขาเบิ้งคนบันเทิง
บางคนกินตับเนี่ยจะปากแล้วก็คายออก จะเป็นตะนายยังไง
เขาก็ต้องรอเขามาเขาก็เบิ้งเลย
หรือว่าคุณเป็นตะนาย คือคายจะพาข่าวอยู่
เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ของเขานะ
คนจะมักเบิ่งได้หรอ
เขาอยากเป็นคนสนุกสนาน
กินแกงไก่บะถ้วย
ขนาดขี้เข็บนะ จะตักใบก้นมาจากห้วยใหม่ เสียบไม่เสียบไม่ก็ยังลูกชิ้นอยู่นะ กินเป็นตัวเป็นตัวเลย
สุกบ่ล่ะ
ว่ากระทุกเลยเอาย่าง มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งยูทูบเบอร์ออกทีวีและกันทีวีนำ
กินขี้เข็บบ่ปานใดดอกกินงูนี่ติ กินงูเหลือมบ่
มีสองทางเล่าเห็นหลายสองคน
บ่ไหวแล้ว เอางูสิงใครเนี่ย เคยก็เคยกินงูสิง แต่ว่า ทางใหญ่มากหรอก มันคออยากแข็งมันบ่กล้าปานใด
ตอนเมื่อที่สองคนออกแล้วก็เห็นผู้สาวเล่าโคตรงามเลยสหัส เอางูเหลี่ยมตัวแง่เจ้าของเง่าขาเสียมาล้นมาเห็ด สวดกินสวดกิน
บ่เอานั่นดอกค่ะถ้าก็บ่เว้าให้ดอกแล้วแต่
คอนเทนต์ล้น มัน หมดเลยแม่ อ่ะ
แซ่บอ่ะ
อีกอันหนึ่งไปยังกิน อันนี้เพิ่งกินอันนี้เอาร่องตอบจากผม เทปออกกล้องคนเบิ่งเลย เราถามทุกคนว่ารายการเราจะเจอรายการเจอสัตว์ป่า ฝรั่ง เขาถามเจ้าว่าขี้เข็บกัดเนี่ยมันเจ็บทำไหน ถ้าไม่มีใครโดนไม่รู้หรอกเราขี้เข็บมากัดเราเลย
เจ็บอ่ะ
เอาเก็บเก็บก็ห้องตายไปก็ต้องตายรายการอยู่เอามาจับกัดให้เบิ่งเลยนะ
เฮ้ยมันก็ปวดนะเนาะขี้เข็บ
อะไรจังว่าเราอยากรู้ว่าฝรั่งมัน ใจคนเนี่ยมันสุดยอดเลย
แต่ถ้ามันกัดซื่อๆมันบ่เหี่ยวใส่มันก็บ่เจ็บได้เขาว่ะ
อันนี้เลือดออกเลย
มันเหี่ยวใส่
เลือดออกเลยกัดจนเลือดออก
มันกัดแต่มันเจ็บอยู่มันก็คือมีดบาดมีดหยังนี่แหละ
อืม อืม
แต่ว่าถ้ามันกัดแล้วมันเหี่ยวใส่มันเอาน้ำลายใส่นั่น
อืม
พิษมันน่ะเขาเอิ้นพิษคือกันกับงูเห่านั่นแหละเข้าใจบ่
อืมอืม
คือกันกับงูเห่ากัด เจ้าน่ะมันกัดแต่ถ้ามันบ่พ้นพิษมันก็บ่เป็นหยัง
อืม
มันเอาพิษมันใส่ร่างกายจำกระเปื่อยแบบนี้
เออ
คือกันกับเขาเป็นบาดแผลนี่ถ้าพิษงูมันมาใส่แผลเขาเนี่ย
อืม
มันกระเน่ามันกระลาม คำว่าพิษเข้าใจบ่คำว่าเป็นพิษ
อืม
แต่ว่าพิษขี้เข็บมันบ่ได้แรงจำพิษงูเนาะพี่น้อง
อืม โอเคไปน้องเอาอันนี้เอาแม่แต่จิ้มนี่ครับเอาครับ
ลาไปก่อนจ้า